หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ถึงเวลาทานอาหารเช้ากันแล้วเอ้ยไม่ใช่อ่ะ ถึงเวลากินของว่างกันแล้วแม่กิ๊บ ผลไม้กรอบแบบมีความสุขใช่ไหมแม่เขาเขียนว่าอะไร
ผลไม้อบกรอบมีสุก
อ๋อโอเคลองชิมสิชิ้นที่หนึ่ง
ของโปรด
ของโปรดเลยอันนี้อะไร
กีวีค่ะ
กีวีอ่ะ แม่หยิบมาหนึ่งชิ้นดูซิจะได้อะไร
บีทรูท
บีทรูทสีม่วงพี่เบลพี่เบลลองลองหยิบซิได้อะไรมันมีหลายแบบ
ได้ลูกขนุนน่ะ
ขนุนขนุนชอบไหมลองดิ ใช้ได้ปะพี่เบสเอาแล้วครับพี่เบส
ไม่เอาไม่เอา
ฮะเกิดอะไรขึ้นพี่เบสเพราะอะไรครับ
ไม่เอา ไม่เป็นแบบกรอบ กินแครอทกินแครอทไหม
แล้วมันมีรสชาติ
เออเออแม่หยิบอะไรที่เบสกินเป็น
แตงกวานี่หนู
แตงกวาแตงกวาเออแตงกวา
แตงกวา
เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้นะ
ยังไม่เปรี้ยวเลย
มันเป็นกรอบหนูจะติดใจนะลูก
พ่อลองหยิบซิได้อะไร แตงกวา มันใช่แตงกวาเหรอแม่
บอกว่าแตงกวา
แตงกวาอบกรอบ อุ้ยบิงได้แครอท
โอ้
เบสลองแครอทไหมครับ ไม่เอาไม่เอาแม่มีอะไรแปลกๆไหม
มันม่วงค่ะ
อืมอ่ะแม่เอาอีกแม่ลองหยิบกระเจี๊ยบชิมสิชิมมาย่างกระเจี๊ยบอ่ะ
ก็อันนี้กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบไปชอบ
นี่อันนี้ของโปรดไบร์ทเลยไบร์ทอ่ะเขากินแบบนี้เลยนะ นี่กินแบบถุงกระเจี๊ยบอย่างเดียวเลยเพียวๆเลยเพราะไบร์ทชอบ
อะไรเบล
กระเจี๊ยบแตก พี่เบลกินแตกเลยอ่ะ อ่ะไบร์ท
เจี๊ยบน่ะกินแล้วมันเลือกกระเพาะนะเนี่ย
นี่เรากินแบบนี้แหละแม่เพิ่มพลังเราจะได้เดินทางไกลกันต่อ
อันนี้แล้วคอแห้ง
หนูชอบอันนี้
อ๋อหนูชอบขนุนอ่ะบีเบลเอาอีกอันหนึ่ง บีทรูท
หลบ
นี่ครับแม่
ระวังอย่าเบียดย่าตก
ขนมอบกรอบรสผลไม้มีความสุข ไม่ใช่พูดผิดหมดเลย
ผลไม้อบกรอบ
ผลไม้อบกรอบแบบมีความสุขยังไม่ถูก
ผลไม้อบกรอบ
ผลไม้อบกรอบมีสุข
ใช่ค่ะ
นี่ข้างในยังมีหลายอย่างนี่ แครอทแต่พ่อชอบอันนี้นี่
เบสทำไมเยอะอย่างนั้นเหรอ
พ่อแบงค์ชอบเห็ด
เห็ดหอมเห็ดอันนี้กินกับ
แผลเยอะ
เอ็น เค อร่อยมาก อืม แต่กินแบบนี้ต้องกินน้ำไม่เยอะ
ใช่ค่ะคอแห้ง
เพราะว่ามันอบกรอบมันเอาน้ำออกหมดเลย
ใช่
ลองกินเข้าไปมันดูดน้ำด้วย
ไม่ต้องกินเยอะ กินแป๊บเดียวก็หมดถุงนึงอ่ะ
นี่นี่นี่ ถั่วฝักยาว
อร่อยนะถั่วถั่วฝักยาวกรอบมาก
น้ำเช็คแบบแสบแป๊บเดียวก็หาย
กรอบแบบกรอบมาก
แม่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวเกาะมันนอก ตอนนี้เรามาเดินรอบเกาะเดินได้ครึ่งทางแล้วจะมีจุดชมวิวแบบนี้เลย ลองหันไปทางนู้นสิ
ชมวิวมีสองจุด
มีเพื่อนๆเราเต็มเลย อืม
พี่เบล
แล้วบิงอยู่ไหนแม่บิงอยู่ไหน นี่ ตรงนั้นมีบ่อปลาเหรอ อุ้ยทุกคนดูฝั่งนี้สิ ใช่สวยมาก เรานั่งพักก่อนก็ได้นะตรงเนี้ย แล้วดูตรงนั้นสิเป็นรอยหินเลยอะ หินเป็นรอยน้ำทะเลเลย
โอ้โหดูดูหินนู่นสวยจัง
โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวที่หนึ่งจุดนี้เขาเรียกว่า กองหินโขงช้างนะครับมีชื่อเรียกส่วนตรงนู้นนะครับเป็นลานขนมปังผิง อ๋อลานหินขนมปังอยู่ตรงนู้น ไปงั้นเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันครับ ลงแบบลงแบบ ใช้มือช่วยก็ได้ โหบิง บิงมาคล่องแคล่วว่องไวมากโอ้โหโอ้โหจับมือไว้โอเค ไปครับพี่เบสนำไปครับพี่เบสไม่ต้องรีบนะถ้าหกก็ล้มอ่ะเราบาดเจ็บแล้วเราจะจะปวดขา ทุกคนพร้อมจะเดินทางกันต่อแล้วไปเลยครับมุดป่าเข้าไปตรงนั้นเลย ไปเราจะเข้ารูนั้นเข้าไปครับตรงนี้เป็นทางลงลาดชันนะครับเราต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ ต้องระมัดระวังด้วยนี่เขามีป้ายบอกเลย อ๋อทุกคนเขามีเชือกให้เราจับด้วยอ่าจับเชือกไป วันนี้อุปสรรคของเรามีนิดนึงนะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดทางเดินมันก็เลยจะเปียกแฉะแล้วก็มีความลื่นอยู่แต่ว่าบิงไบค์สู้มากบิงไบค์ผ่านไปได้แล้วโอ้ไบค์ไบค์โหนได้ไบค์โหนเป็นของเล่นเลย โอ้ น้องบิงเป็นคนนำมาคนหนึ่งเลยครับทุกคนตรงนี้เป็นอุโมงค์ระวังหัวนะ เราต้องลอดอุโมงค์กิ่งไม้เข้าไปแล้วข้างล่างนั้นน่ะจะเป็นทางลงแบบทางชันมากไปครับก้มระวังหัวด้วยนะครับ ไปลอดอุโมงค์ไปเลย ใช่ตรงนี้ทางชันนะ
ริมเหนือ
ครั้งที่แล้วอะ
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
เหมือนตัวอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อ๋อเป็นเหมือนนกมังกร ว่าไงบิงบิงลงได้แล้วเหรอ ค่อยๆเกาะเชือกมาครับไบร์ทโอเคนั่นแหละไบร์ทเก่งมาก โอเค โอเคเก่งมากไบร์ท ไบร์ทจะถึงแล้วไบร์ท ไป โอ้เราต้องแบกขยะกลับไปด้วยนะเพื่อไปแลกน้ำดื่ม โอ้เบสไปทางใหม่เบสเปิดทางใหม่ โอ้โหโหโหโอ้ยเก่งมากเลยพี่เบส โอ้พี่เบลพี่เบลนี่แข็งแรงมากโอ้โหแม่กิ๊บ bye bye หน่อยบิงบายโอ้น้องบิงเป็นผู้นำอีกแล้วว่ะโอ้น้องบิงไปไกลมาก ฮะตรงนั้นมีนกยุงอีกแล้วเหรอ ไหนไหนเราเจออีกแล้วเจอนกยุงอีกแล้วน้องบิงหนูกล้าเดินเข้าไปใกล้นกยุงเหรอ เดินช้าๆนะเดินช้าๆเขาจะได้ไม่กลัวอูน้องบิงเดินเข้าไปน้องบิงแกล้งไปเก็บขยะนะน้องบิงแบบไม่สนใจอ่ะ อ๋อน้องบิงแกล้งไปเก็บขยะ อุ้ยเขาหันมาแล้วว่ะบิงน้องไบร์ทแกล้งๆไปเก็บขยะสิเขาจะไม่สนใจเรา อ่ะไบร์ทแกล้งไปเก็บขยะมาหนึ่งชิ้น
แล้วผมไปด้วยนะ
พี่เบสพี่เบสอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะไบร์ทเก็บขยะมาหนึ่งชิ้น โอเคเราแกล้งเก็บขยะโอ้แต่เขาก็เริ่มกลัวเราแล้วนะเขาเดินไปแล้วอ่ะ โอ้เขาไปแล้ว
Swish, swish, the wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
โอ้โหน้องบิงหนูเป็นผู้นำเลยเหรอ ทำไมหนูเดินนำคนหนึ่งอ่ะ โอ้โห บิงกระโดดด้วยเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนเราเจอสุนัข เราเจอสุนัข โอ้ สุนัขป่าเฮ้ยเป็นสุนัขที่อยู่ที่เขานี้ ไปเดินรอบเกาะใช่ไหมครับอ๋ออันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ชเนเซอร์ค่ะ
สนาวเซอร์
กัน
ชื่ออะไรครับ
โคโค่กับเปเปอร์
อืมลองแตะได้ปะ อ๋อเขากัดเขากัด <laughs> โอเคขอบคุณครับ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin
ถึงแล้วครับทุกคนดูสิ นี่บ้านของเรา อุ้ยพอเรามาถึงอะเขาลำแพงเลยอะเขาต้อนรับเราเลยอะ โชว์เลยโชว์เลยโหลายสวยมาก บิงหนูกล้าเดินเข้าไปอีกสามก้าวไหมหนึ่งสองสามพอ หนึ่งสองสามพอเขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว หมุนมาแล้วหมุนมา โอ้โห เหมือนเขาเชื่อฟังเราเลย โหทุกคน เราถ่ายทันทุกอย่างเลยอะตอนเขาร้องเราก็ถ่ายได้ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาโอ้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 กลางอีกแล้ว โอ้โอ้ ตอนเขาสะบัดอะคือตอนที่สวยที่สุดนะ ตอนเขาสะบัดอะ เก็บไว้ละ อ๋อพอพ่อแบงค์เดินมาใกล้อะเขาก็เก็บปีกเลย มาแล้วครับทุกคนนี่คือรางวัลของพวกเราอันนี้น้ำอะไรครับเนี่ย สับปะรดใคร ใครเอาไม่กิฟไม่กิฟไม่กิฟเอาสับปะรด น้ำมะนาวว้าว นี่นี่เก็บขยะเก่งมาก ลองชิมสิครับ มาอีกแล้ว อันนี้น้ำแอปเปิลกับอะไรครับ เอ้ยแตงโมแตงโมแอปเปิลมาจากไหนเนี่ย แตงโมใคร อ่า น้ำลิ้นจี่ อ่า ลองชิมสิ เป็นยังไงครับพี่เบสรสชาติ น้ำมะนาวที่นี่เขาจะเปรี้ยวมาก
มันเป็นแบบคล้ายๆคล้ายๆชเวฟอะ
ชเวฟเลยนะ
ชเวฟคืออะไรอะ
ชเวฟมะนาวโซดา แตงโมอร่อยไหมพี่เบล
ว่ามันไม่ซ่า
โอเคทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงบายด้วยนะ ทุกคนบ๊ายบาย พี่เบสบ๊ายบาย